สวัสดีค่ะนักเรียนระดับชั้นป .ห้า นะคะ วันนี้คุณครูมะลิจะมา สอนนะคะดีดคอร์ดนะคะ พร้อมกับร้องเนื้อเพลงนะคะ เพลง A B C Song จะมีทั้งหมด สาม คอร์ดนะคะ จะมีคอร์ด C นะคะคอร์ด C นะคะ นี่คือคอร์ด C นะคะ ก็แล้วก็คอร์ด F นะคะ แล้วก็คอร์ด G G นะคะ เอาใหม่นะคะ จะมีคอร์ด C คอร์ด C นิ้วนางวางอยู่เส้นที่ หนึ่ง ช่องที่ สาม นะคะ ต่อไปเป็นคอร์ด F นิ้วกลางจะวางอยู่เส้นที่ สี่ ช่องที่ สอง นิ้วชี้จะวางอยู่เส้นที่ สอง ช่องที่ หนึ่ง นะคะ ต่อไปคอร์ด G คอร์ด G นิ้วกลางนะคะ แล้วก็นี่นะคะคอร์ด G นักเรียนจับได้อยู่แล้วนะคะกับคอร์ด C นะคะอ่ะทีนี้เราจะมาขึ้นเป็นเพลงนะคะ พร้อมกันนะคะ A B C D E เป็นเปลี่ยนเป็น F นะคะ E F G เปลี่ยนเป็นคอร์ด C G ต่อไป H H เป็นคอร์ด F นะคะ H I J K L M N O P อ่ะอีกหนึ่งรอบนะคะ อีกหนึ่งรอบดูนะคะ A B C D E F G H I J K L M N O P นะคะ เพลงนี้นะคะนักเรียนอย่าลืมฝึกซ้อมแล้วก็ส่งมาให้คุณครูมาลีด้วยนะคะ มีคะแนนเก็บด้วยนะคะอ่ะสำหรับสัปดาห์นี้คุณครูมาลีขอลาเพียงเท่านี้ค่ะ